Intro ไปชินวามานะครับผม สวัสดีครับพบกับชินวาครับในช่อง Masterwa Channel นะครับผมกับรายการ Masterwa Archery นะครับก็จะเป็นการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับธนูนะครับผมล้วนๆเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นธนูอ่าพูดเป็นครั้งที่สองครับเพราะครั้งแรกอัดไปแล้วมันมี delay มันไม่ค่อยโอเคนะครับผมตอนนี้ทีมงานก็เลยว่าเออจะปรับปรุงแก้ไขอัดคลิปใหม่เนาะนะครับก็เป็นคลิปนี้นะอ่าเป็นคลิปที่เป็นธนูนะครับผมตอนแรกเขาบอกเป็นธนูธง slide curve ตรงต่ำมานะครับผมแต่เนื่องจากว่า <laughs> ชินวาพิจารณาแล้วมันคือธนูมองโกหลังม้านะครับผมนะเป็นธนูที่มีความแรงนะครับเป็นอ่าสยาตั้งนะครับผมนะสียาสยาตั้งนะครับเป็นตัวนี้เนาะตรงนี้ปกติมันต้องมีตัวรองนะครับรองสายลงมานะครับตอนนี้เขา slide curve ลงมานะครับให้สายมันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นธนูที่เรียกว่า slide curve นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับถ้าใครซื้อไปแล้วแบบอยากได้ option เพิ่มก็เพิ่มเงินประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผมติดปั๊บเข้าไปนะครับเป็นตัวรองเป็นตัวยางนะครับหรือว่าซื้อตามเพจอะไรต่างๆได้นะครับมาแปะตรงนี้สำหรับรองสายได้หรือจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับมันสวยดีตอนแรกเห็นว่ามันแปลกแล้วมันสวยนะครับก็เลยนำมาครับปกติจะเป็นนี้เนาะ ปกติจะเป็นนี้หมดนะฮะเขาทำให้ตรงนี้มันมันเล็กลงมาทำให้การดีดลูกมันมีเบาขึ้นแล้วก็สวิงได้ดีขึ้นนะครับทำให้มันไม่หนักไม่สะท้านมือมากและทำให้ลูกดีดเร็วนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะตั้งได้ดีนะครับนะฮะสำหรับ คัน curve ที่มีตีสายนะครับประสิทธิภาพมันคือจะมีความแรงนั่นเองนะครับแต่ว่าแรงสะท้านตรงนี้มันก็จะมีอยู่นะครับเขาก็จะลดมาให้ อ่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับงานก็ เจียนะครับขัดเรียบเนียนนะครับผมต่างจากงานที่เป็นไฟเบอร์นะครับอื่นๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นลายไม้นะครับผมติดนะครับ พี ยู เป็นลายไม้เนาะเป็นลายไม้เก่านะครับสวยงามเลยแหละแล้วก็พันสายนะครับเก็บสายดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ตรงนี้ครับอ่าตรงเนี้ยมันจะดูเหนือกว่ารุ่นฮั่นนะครับผม นะฮะเหนือกว่ารุ่นฮั่นแล้วก็ดูแบบ โอเคเลยเหมือนกับ ตุรกีนะครับก็คือตรงที่จับเนี่ยเขาจะกลมนะครับกลมเล็กมาครับจับให้มันกระชับมือขึ้นนะครับอ่าดูแรงดูดีขึ้นนะครับนะฮะอ่า ครับสวยงามเลยแหละแล้วตรงนี้ก็มีรหัสมีอะไรให้นะครับผมนะฮะเป็น Top Archery นะครับผมเป็นล็อตของเขาแปลว่าเป็นงานนะครับอ่าปี สองพันยี่สิบ นี่เองหรือว่าผลิตออกมาเดือนธันวานะครับผมนะเดือนธันวาเป็นของใหม่เดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า นะครับก็มาปีนี้นะครับก่อนปีใหม่นะครับผมก็ตีถ้าปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละ นะออกมาใหม่ก็เป็นรุ่นนี้เนาะนะฮะก็มี balance แล้วก็ดูเล็กกระทัดรัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นสี่สิบห้าปอนด์ไข่จะสั้นนิดนึงผมวัดให้ดูนะครับ อ่า ชับนะครับผมเมตรสามสิบนะครับผม เมตรสามสิบนะครับอ่าดูสายกันนะฮะว่าสี่สิบห้าปอนด์เท่าไหร่ อ่านี่เขียนว่าอ่า ร้อยยี่สิบหกนะครับทีนี้ซองเขียนว่าร้อยยี่สิบหกนะครับผม ก็มาดูกันนะฮะว่าร้อยยี่สิบหกไหม อ่าแล้วทรงนี้ก็หลังมาแน่นอนนะครับผม นะฮะ อ่าร้อยยี่สิบห้าครับถ้ายืดแล้วก็น่าจะร้อยยี่สิบหกนะครับผมก็เป็นรุ่นที่มีความสวยงามนะครับผมก็จะแตกต่างจากทรงตุรกีนิดนึงตุรกีก็จะตรงอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตุรกีจะ curve ไม่ยาวขนาดนี้อันนี้จะ curve ยาวขึ้นนะครับแล้วก็เพียวๆนะครับผมก็จับแล้วมีความแข็งแรงนะครับแต่ไม่ควรเอาไปแทงไปทิ่มไปฟันไปตีนะครับไปโขกนะฮะมันไม่ใช่รุ่นหั่นนะครับผมนะฮะนะฮะก็ ธนูมองโกเป็นธนูที่ขึ้นชื่อมากนะครับผมในบรรดาธนูนะครับใครนึกถึงก็นึกถึงธนูมองโกก่อนนะครับผมเพราะค่อนโลกนี่ตีมาแล้วนะครับผมมาทางโซนยุโรปนะ นะถ้าจักรวรรดิไม่ล่มไปก่อนก็คงยึดครองโลกได้นะฮะ ตีไปจนกระทั่งเตมูจินหรือเจงกิสข่านเนี่ยบอกว่าโอ้โหพื้นที่นี่มันกว้างใหญ่ตีไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะหมดสิ้นสักทีหนึ่งแต่ถ้าฝืนใจอีกนิดนึงครับอีกอ่าหนึ่งในสี่หนึ่งในสามเนี่ยหมดโลกแน่นอนนะฮะกระด้วยธนูชนิดนี้นะครับผมเพราะว่าควบม้าไปยิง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 นะครับผมด้วยแรงม้าพุ่งไปก็ยิงไปด้วยปึ้งปึ้งนะครับหรือว่าใช้กลยุทธ์ตีไปแล้วหนีกลับนะครับทำเหมือนแพ้อีกคนนึงตามเข้ามาปุ๊บยิงสวนกลับนะครับผมม้าครับวิ่งมาลูกธนูสวนมาครับผมแทบจะทะลุตัวไปเลยนะครับนะฮะก็เป็นธนูนะครับผมมองโกนะฮะอ่าเนี่ยครับผมนะเป็นธนู composite นั่นเองนะครับผมก็คือประกอบประกอบขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นธนูไฟเบอร์นะอ่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วต่อไปก็ โชว์การขึ้นสายนะครับ ขึ้นสายให้ดูเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะปกติจะเป็นตัวรองหรือว่าตรงนี้มันจะยาวมาอย่างนี้ครับขอสไลด์ สไลด์ขึ้นเนี่ยครับ curve ลงไปเขาเรียก curve นะครับทางทางร้านที่โรงงานที่ว่ามานะครับผมตอนนี้ทางฝั่งของเอเจต้าเรียกซีย่าหรือไซย่าฝั่งฝั่งบ้านเราเรียกเขานะครับผม นะ อ่าขึ้นให้ดูนะครับผม ขึ้นขึ้นเนี่ยก็มันจะยากตรงใส่ตรงนี้ครับว่ามันจะหัวมันจะขมวดออกไปนะครับผม นะฮะแต่ไม่มีปัญหาครับ อ่าพอใส่ได้ปุ๊บก็ ไล่ลงมาแล้วก็ไล่ข้างล่าง อ่าครับผมรุ่นนี้จะใส่ง่ายหน่อยมันจะตรงพอดีเป๊ะ ขึ้นปุ๊บเราก็มาไล่สายตรงนี้นะครับผมดู อ่าประมาณนี้ครับ อ่าครับผมตรงเป๊ะเลย ก็จะมีรอดนิดนึงนะครับสี่สิบห้านะครับผม ก็จะมีความสวยงามครับผมไม่ต้องมีตัวรองไม่ต้องมีตัวอะไรแต่ได้ curve สะใจแบบมองโกนะครับผมตัวที่มีตัวรองเข้าใจไหมฮะ ไม่ต้องมีตัวรองตัวอะไรแต่ได้ curve สะใจเหมือนใส่มองโก นะฮะ ก็คือตรงนี้ตรงเลยเห็นไหม นะมาปุ๊บนะฮะตรงนี้ต้องมีตัวรองนะครับผมเขาสไลด์ออกมานะครับมีความ สวยงามเลยแหละเป็น แทบจะเรียกว่าไฮบริดเลยมั้งเนี่ยฮะผมเป็นไฮบริดเลยแหละนะฮะ ชอบนะครับผมชอบรุ่นนี้เลยนะฮะก็ เลยต้องรีวิวรอบสองอีกด้วยนะครับผมนะฮะเลยต้องรีวิวรอบสองให้ลูกค้าดูนะครับผมอ่าเหมือนเดิมครับถ้าเราดึงครั้งแรกอาจจะมีเสียงดังเปรี้ยของกราวนะครับผมลามิเนตเอาไว้ อ่ะอันนี้มีไหมเดี๋ยวต้องรอมีนะฮะ ถ้ามีมีก็จะมีอยู่อ่ะเห็นไหมชัดไหมอ่าไม่หายนะขอบไม่หายอ่าขาก็จะเป็นธนูมองโกนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็จะ ดึงสายให้ดูนะครับอ๋อจะมีตรงนี้เนาะ อ่าตอนนี้น่าจะอยู่ด้านบนเนาะเพราะว่าสายตรงนี้ยาวขึ้นนะครับผมนะฮะ ก็ทำมานะครับมีเซฟวิ่งตรงนี้ยาวหน่อยนะฮะก็ อืม ดึงให้ดูแล้วกันนะครับผมโอ้ ดูการจับครับเล็กนิดเดียวเลย เห็นไหมจับนิดเดียวจับกริปแบบเหมือนจับมีดจับดาบนะครับผมนี้ได้เลยจับกริปได้เลยนะครับผมนะฮะตรงนี้ได้อยู่ เห็นไหมฮะเล็กนะครับผมกระทัดรัดแล้วก็ทำลูกทรงเนี้ยเพียวปาดเปรียวเลยนะครับเป็นที่ถูกใจผมเลยอ่ะนะฮะ ปกติที่ผ่านมาก็คือ อ่าเทอะทะมากนะครับโอ้ยเอาไว้ก่อนดึงให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับผม สวย ทรงสวยทรงดีนะครับผมเป็นมองโกนะครับผมไม่ต้องมีตัวตีนะครับได้ความแรงแล้วก็มี curve ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ลดน้ำหนักของมันลงนะครับทำมันตีได้เร็วขึ้นนะครับผมนะฮะเพราะผมทำธนูเมนจูอยู่นะครับผมหนักนะครับมันก็ไม่โอเคสถานมือแล้วก็ลูกไม่เร็วเท่าที่ควรแต่ถ้าอย่างเงี้ยไวแน่นอนนะครับ แหวกอากาศ เป็นรุ่นนี้ที่ผม ชอบมากนะครับผมตอนแรกก็ผมก็จะไม่ค่อยอาจจะเอารุ่นอื่นมาหรอกเพราะเขามีขายหลายรุ่นแต่พอเจอรุ่นนี้ปุ๊บผมเอารุ่นนี้มาเลยนะฮะ อืมสวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงาม ว้าวนะฮะ อืม อืมเป็นไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวรุ่นนี้มันโอเคอ่ะนะฮะ ก็โอเคครับเวลาผมจะเอาอะไรเข้ามาผมก็จะดูก่อนแล้วก็ สั่งเข้ามาก่อนนะครับผมมาทดสอบดูนะครับผมอันไหนไม่ไม่โอเคก็ ชำแหละออกนะครับผมก็แปลงมันไปเลยนะครับนิสัยมันเป็นอย่างนี้เนาะก็ร้านที่เอามาก็ไม่ต้องไม่ว่ากันนะว่าผมเอาของท่านไปทำอะไรหรืออย่างนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ มันจะเล็กกระทัดรัดนะครับผมถูกใจเลยแหละนะฮะผมอ่ามองโกนะครับผมนะฮะก็เป็นยุคนี้เนาะ อ่า ยุคนี้เลยแหละนี่ ดูสวยนะครับตรงนี้เล็กแล้วก็มนกลมเพียวนะครับผมเห็นไหมฮะมนกลมเพียวเลยนะครับมันจะต่างจากฮั่นนะครับฮั่นจะออกมาหน่อยนึงนะครับผม ก็เป็นรุ่นมองโกที่ ผมแนะนำนะเพราะว่า ถ้าท่านดูนะครับทรงมองโก ที่เป็นแบบนี้นะครับกับทรงธรรมดาที่เป็น curve อะครับราคามันจะต่างกันมากนะครับนะฮะยิ่งทรงแมนจูนี่ราคาโดดเลยนะครับผมโดดไป สามสี่ เท่า ห้า เท่าเลยนะครับทรงมองโกก็จะแพงกว่าธรรมดาประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือว่าเท่าหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ออกมานะครับผมราคาไม่แรงนะครับแค่ตัดตรงนี้ออกนะครับแค่ทำตรงนี้ออกให้เราเนี่ยเขามี generate ในการทำขึ้นมานี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าการตัดการอะไรก็ต้องคำนวณด้วยว่ามันรับน้ำหนักได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับแต่เนื่องจาก ไม้มันเป็นไม้บีดไม้นอกที่มีความเหนียวนะครับไม่ได้เป็นไม้แข็งเนื้อแข็งแบบจีนธรรมดานะครับมันก็เลยมีความคงทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญ คือถ้าไม่รวมอะไรนะครับตรงเนี้ยไม้แบบนี้มันจะเบานะครับถ้าเราทำลูกเพียวอ่ะมันจะเบากว่าธรรมดานะครับผมนะฮะอ่า ก็เห็นแล้วเนาะเป็นไงเนาะเดี๋ยวยังไงก็ไปชมช่วงถัดไปนะครับผม จ้า ชาลาให้ ครับผมพบกับชินว่าช่วงสุดท้ายนะครับก็เป็นธนูนะครับผมอ่ามองโกนะครับผมก็อาจจะเรียกว่าไฮบริดก็ได้ครับเพราะว่าเขาตัด curve ตรงนี้ออกตรงที่เป็นรองสายนะครับเป็น slide curve นะครับนะฮะตามชื่อเขาเลยนะครับก็จะมาลองยิงให้ดูว่าเออเวลายิงแล้วครับอ่ามันเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็สี่สิบห้าปอนด์นะครับก็มีความหนักหน่วงในการดึงนะครับมันก็จะดึงจิกเนื้อเราไปนะครับผมนะฮะเพราะว่ามันจะมีความแรงตามทรงของเขาอยู่แล้วนะครับนะฮะแต่ถ้าสี่สิบปอนด์เนี่ยจะนิ่มนะครับสี่สิบห้าก็จะเริ่มแข็งขึ้นมานะครับนะบางคนซื้อไปบอกว่าเฮ้ยมันสถานมือจังอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าธนูสี่สิบห้าปอนด์นะครับของรุ่นที่เป็นไฟเบอร์มันก็จะเป็นอ่าแนวแนวนี้นะครับยกเว้นทรงที่มันจะดีดยาวขึ้นไปนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นทรง curve อย่างนี้ด้วยนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับนะฮะ อ่าไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็ อ่าเปิดเลยนะครับผมในการยิงนะครับยิงแบบมองโก้นะครับผมนะฮะเอาบอกก่อนว่ายิงในห้องไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าแต่ของผมว่ายิงได้ <laughs> เพราะผมมีเป้า เอ วี เอ นะครับผมเป้าใหญ่นะเป้าอเนกประสงค์สำหรับเคลื่อนที่ดึงไปได้นะครับผมแล้วก็มีข้างหลังรองๆหน่อยนะครับมันก็สามารถที่จะยิงได้นะครับอันนี้ก็ระยะประมาณหกเมตรเนาะบ้านกว้างไหมมีสองห้องนะครับผมนะฮะ อ่ะยิงให้ดูเลยนะครับผม อ่า ปึ๊กเลยนะครับ อ่า ดึงไม่สุดนะครับ ทรายอาจจะไม่ค่อยสวยนะ บอกก่อนนะครับผม แต่ถ้าผมยิงสุดก็ไปดูคันหั่นคันอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะยิงสุดๆนิดนึงนะครับ ก็จะยิงแบบเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเอามาทดสอบให้ดูยิงแค่ประมาณสองลูกนะครับผมเต็มที่นะครับ ทดสอบให้ดูก่อนนะครับผมนะฮะ เพราะเป็นคันใหม่อยู่นะฮะ อ่า ไม่ได้ อ่า <laughs> ยิงแบบโหดร้ายมากนะครับ ถ้าโหดร้ายก็คือเป็นคันประจำตัวเนี่ย หนาวครับผม สามสิบกว่านิ้ว <laughs> อ่ะ ก็ดูต่อนะครับว่ายิงแล้วหนาวเป็นไงบ้าง แต่อาจจะดึงไม่สุดนะครับ มันก็เลยทรงจะไม่ค่อยสวย ถ้าดึงสุดเนี่ยทรงจะสวยนะครับผม แน่นนะครับ เพราะว่าเป้าผมใช้ เอ วี เอ แล้วก็ใช้กล่องอะไรครับผมดันไปด้วย ก็ทะลุไป <laughs> ครึ่งลูกนะครับผมนะฮะ เพราะว่าทรงเขาเนี่ยให้ลูกที่ดีดเร็วแล้วก็แรงนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันครับ มันขึ้นไปฟึบมันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ ก็แล้วแต่แนวใครแนวมันนะครับ ก็เป็นธนูไฟเบอร์ที่มีความสวยงามมากนะครับผมนะฮะ นะฮะ อืม นี่ครับ เป็นธนูหลังม้าครับที่เป็นทรงอ่าที่ขึ้นไปแบบนี้ครับ เป็นมองโกนะครับผมออกเป็นแมนจู แต่แมนจูจะยาวกว่าครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยววันนั้นผมจะมาแนะนำให้ แต่นั่นเป็นงาน handmade นะครับผม นะฮะ นะฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่เรียกว่า เออคุ้มค่าเลยนะครับผม เพราะว่าทรงนี้ผมบอกว่าถ้าอะไรที่ขึ้นมาทรงนี้นะครับผม ตามร้านค้าต่างๆที่ขายอยู่ครับ ราคามันจะโดดมากกว่าธนูธรรมดานะครับผม ธนูหั่นหรือว่าธนูตุรกีอะไรพวกนี้ อันนี้ราคามันจะโดดไปประมาณแบบเกินตรงนั้นด้วยครับ ราคามันจะโดดเกินเกินราคาของตุรกีด้วยนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ซื้อไปก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ curve ตรงนี้ ก็คุ้มแล้วนะครับผมนะฮะ ก็แนะนำเลยนะครับ ใครไม่มีก็ลองดูนะครับ จะเป็นคันแรกก็เป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นตุรกีหรือจะเป็นฮั่นก็ได้นะครับ แต่แนะนำตัวนี้ครับ ที่จับสวยนะครับ เนียนมือครับ คันดูเล็กกระทัดรัดนะครับ จริงๆทรงมันต้องแบบดูใหญ่มากนะครับ แข็งแรงนะครับ ดูเล็กกระทัดรัด เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมฮะ มันใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ทำมันเล็กนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นต้องใหญ่นะครับ โคนเพื่อกันมันหักนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ยกเว้นลามิเนตนะครับ นะฮะ เป็นรุ่นที่เรียกว่าไฮบริดนะครับ สวยเลย แล้วก็งานออกมาดีนะครับผม เป็นงานแบรนด์นะครับผมนะฮะ ใครบอกว่าโอ้ยงานทำไมมันราคาแพงจังเลยนะครับผม ผมก็มีรุ่นที่มัน drop ๆลงมาให้นะครับผม เป็นงาน handmade นะครับผม ประสิทธิภาพก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้รับรองว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นของปีใหม่เนี่ย ผมเอารุ่นนี้เข้ามาก่อนใครเพื่อนเลย เพราะเห็นแล้วถูกตาถูกใจแล้วตัวจริงนั้นสวยกว่าในรูปอีกนะครับผมนะฮะ สวยเลยแหละ แล้วก็ยิงนี่ ดึงหนักก็จริงครับ แต่ยิงแล้วปล่อยรู้สึกว่ามันหนัก นะครับ ไปหนักทั้งมาทั้งไปเลยนะครับผมก็เป็นรุ่นที่ สมควรแก่ราคา แต่ความแรงเนี่ย ได้แน่นอนนะครับผมรุ่นไหนก็ตอบโจทย์เท่ากับรุ่นนี้ไม่ได้นะครับผมยกเว้นแมนจูนะนะครับ เพราะว่า curve curve อย่างเงี้ยเป็น curve ที่มีความแรงครับผมนะฮะดู ขึ้นเลยนะครับนะฮะยังไงก็อยากแนะนำให้เล่นกันนะครับผมรุ่นนี้เนาะแหมดูสวยไหม อ่าสวยไหม ต้องทำแบบนี้ <laughs> ขี่ม้าเล่นมากเกินไปแล้ว <laughs> อ่าครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมการรีวิวแก้จากอ่ารีอ่าแก้แก้จากการรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับผมที่ออกมา delay หรือว่าไม่สวยงามนะครับก็ปรับแต่งโดยทีมงาน เลตเตอร์ลองนะครับผมสายแดกนะครับผม <laughs> เลตเตอร์ลองทีมงานภัตตาคารร้านอาหารนะครับผมนะฮะก็มาช่วยกันทำธนูนะครับต้องขอบคุณอ่าทีมงานด้วยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยสำหรับการยืมคันแต่อันนี้ไม่มีเจ้าของนะครับผมเหลืออยู่ประมาณ อ่าห้าคันเนาะ สามสิบห้า สี่สิบแล้วก็สี่สิบห้านะครับผมนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับอยากให้ได้ยิงกันทุกคนนะครับนะฮะเพื่อนฉันต้อง ได้ยิงเพื่อนฉันต้อง
ดี ดีธนู
<laughs> อ่ะครับผมปิดแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Be true. In other words, I love you. I love you.